สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ในเช้าวันจันทร์แบบนี้นะฮะ ก็มีข่าวของเชลซีมาอัปเดตแน่นอนนะครับโดยเฉพาะหลังเกมครับที่เชลซีเอาชนะเลสเตอร์ไปแบบสุดมัน สี่ ประตูต่อสองนะครับ รวมไปถึง เอฟ เอ คัพ มีการจับสลากมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเชลซีเจอกับทีมอะไร รอบรองจะเป็นทีมไหนเจอกับทีมไหนมาอัปเดตกันได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยฮะก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ ก็ไปเปิดตู้ เซเว่น อีเลฟเว่น อยากสดชื่นก็แนะนำสิงห์เลมอนโซดานะครับ แล้วก็ขอบคุณ Suzuki Super Platinum Deal ครับ ขั้นกว่าของความคุ้มค่าครับ กับราคาลดรวมสูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ครับ ราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ขณะที่ Suzuki เซียส ครับ เหลือราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ก็ดีลสุดคุ้มแบบนี้ครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง เจ็ด เมษายนนี้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ ก็ไปว่ากันถึงหลังเกมกันหน่อยครับ ที่เชลซีเอาชนะเลสเตอร์ไปแบบสุดมันครับ สี่ ประตูต่อสองนะครับ ก็เชลซีนี่นำก่อน สองศูนย์ เลยฮะ จากมาร์คคูคูเรย่าแล้วก็โคพาเมอร์ แต่ว่าเลสเตอร์ครับมาไล่ไปเป็น หนึ่งสอง จากดีซาซี่ครับทำเข้าประตูตัวเองฮะ โอ้โห ประตูนี้ฮามากเลยนะเตะกับหลังนี่ซันเชสนี่ยืนตาค้างเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะ นาที หกสิบสอง เนี่ยมาวีดีดียิงประตูสุดสวย ตีเสมอได้ แต่ว่าช่วงท้ายครับ เกือบจะต่อเวลาแล้วนะครับ ก็ชุกูเมกามายิง เก้าสิบบวกสอง แล้วก็มาดูเอเก้ครับ เก้าสิบบวกแปด นะครับ โดยที่เชลซีจัด สิบเอ็ด ตัวจริงก็มีโรเบิร์ตซานเชส มาร์คูคูเรย่าทางซ้ายครับ ขวาเป็นกุสโต เซนเตอร์ใช้ชาโลบากับดีซาซี่ กลางเนี่ยใช้กาลาเกอร์กับทางมอยเซสไกเซโดเนื่องจากเอนโซติดโทษแบนนะครับ แนวรุกมีราฮิมสเตอร์ลิง มิเคโลมูดริก แล้วก็โคพาเมอร์ หน้าตบเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสัน ซึ่งในเกมนะฮะ ถ้าใครได้ได้ชมเนี่ยคงจะต้องโวย โอ้โห ทางราฮิมสเตอร์ลิงนะฮะ ไปแย่งยิงจุดโทษโคพาเมอร์ แล้วยิงไม่เข้านะฮะ แล้วก็ยิงฟรีคิกหลุดไปไหนก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห ฟอร์มหลุดกระจายมากเลยสำหรับทางราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ก็หลังจากจบเกมครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ หลังจากจบเกมเนี่ย เอ่อมีสถิติบอกว่าโคพาเมอร์ทั้งยิงแล้วก็ทำแอสซิสต์ในเกมเดียวกันได้ถึง หก ครั้งให้กับเชลซีในทุกรายการฤดูกาลนี้ เป็นผู้เล่น Premier League ที่ทำได้แบบนี้มากที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับ ขณะเดียวกันโปเชตติโน่ก็พูดถึงเสียงที่โห่ใส่ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ เขาบอกว่าเราต้องยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ก็เหมือนตอนที่ผมพยายามอธิบายสถานการณ์ต่างๆของทีม รวมถึงอธิบายสิ่งต่างๆให้กับแฟนๆด้วย เราต้องยอมรับครับว่าทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แฟนๆทุกคนมีความคาดหวังต่อทีม และต้องการเห็นสิ่งที่ดีที่สุด ความรู้สึกที่มีต่อเขาเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ในวันนี้ครับผมจะสนับสนุนเขาต่อไปเขามีโปรไฟล์ที่น่าเหลือเชื่อครับผ่านการเล่นให้กับทีมใหญ่หลายทีมเป็นนักเตะมากประสบการณ์วันนี้เขาพลาดจุดโทษและหลายๆโอกาสแต่เราจะสนับสนุนเขาต่อไป ขณะเดียวกันโปเชตติโน่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าพวกเขาต้องเชื่อในสโมสรครับถ้าผมอยู่ตรงนี้มันก็เป็นเพราะสโมสรยังเชื่อในตัวผมและเพราะสโมสรคิดมาคิดว่ามันยังดีอยู่ ขณะเดียวกันมาโลกุสโตออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าวันนี้เรามีความสุขมากที่เก็บชัยชนะได้ และเราจะได้ลงเล่นในเวมบลีย์อีกครั้งครับเรามีความสุขมากสิ่งเดียวที่เราเปลี่ยนในครึ่งหลังก็คือการช่วยเหลือกันและกันและเราสู้ต่อไปเราแค่ต้องเดินหน้าต่อมันเป็นสิ่งที่เราทำหลังจากนั้นเรารู้อยู่แล้วครับว่า เอฟ เอ คัพนั้นสำคัญสำหรับสโมสรนี้มากๆมันเป็นถ้วยใหญ่ของอังกฤษทุกคนรู้ครับเราแค่ต้องต่อสู้ให้เต็มที่ในทุกเกมเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้ ขณะเดียวกันมีสถิติก็บอกว่าถ้าไม่นับการยิงจุดโทษตัดสินแพ้ชนะเนี่ยไรฮิมเซอร์ลิงพลาดจุดโทษห้าจากเจ็ดครั้งหลังสุดเลยนะครับนับตั้งแต่ตอนอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีซึ่งในที่นี้เนี่ยรวมสองครั้งหลังสุดที่พลาดด้วย ขณะเดียวกันฮะมีรายงานว่าเชลซีเนี่ยเข้ารอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเป็นอย่างน้อยนะได้ถึงหกครั้งจากแปดครั้ง แล้วก็มีสถิติว่าโคพาเมอร์ยิงให้กับเชลซีได้สิบสี่ประตูรวมทุกรายการมากที่สุดในบรรดานักเตะที่ย้ายมาในฤดูกาลแรกนับตั้งแต่อาวาโรโมราต้าทำไว้ตอนนั้นเนี่ยก็คือสิบห้าประตูนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีรายงานบอกว่าทาง เอ่อ บี บี ซี ครับบอกว่า เชลซีเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวจากสิบสี่เกมหลังสุดที่เล่นใน The Bridge นะครับก็คือชนะสิบเสมอสามโดยชนะได้ถึงเจ็ดจากเก้าเกมหลังสุดซึ่งสามเกมหลังสุดพวกเขาชนะรวด ขณะที่มาตินคีโอนครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาทำได้ดีนะครับบูดริกบางทีนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเกมที่เขาแสดงผลงานออกมาได้ดีที่สุดในสีเสื้อของเชลซี ขณะที่เจสันคันดี้ก็พูดถึงโคพาเมอร์ครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เล่นบอลได้สวยงามน่าจับตาดูจริงๆทั้งการทรงตัวความใจเย็นและสำหรับนักเตะที่มีสองอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นนักเตะชั้นยอด ซึ่งหลังจากจบเกมนะฮะคนที่ได้ Man of the Match ในเกมนี้ก็คือมาโลกุสโต ขณะเดียวกันครับ ผลจับสลากเมื่อคืนนี้ออกมาฮะหลังจากจบเกมแมนยูกับลิเวอร์พูลปรากฏว่าเชลซีจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งคนจับเนี่ยก็คือเอียนไรท์อีกคู่หนึ่งจะเป็นโคเวนทรีพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ขณะเดียวกันก็เพิ่มเติมบทสัมภาษณ์ของโปเชตติโน่ครับบอกว่าผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำสิ่งที่ผู้คนอยากให้ทำครับและผมก็ไม่ได้โง่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมเห็นมูดริกแล้วเราก็ประเมินว่าเขาเหนื่อยเพราะเห็นมียืดกล้ามเนื้อบ้างดังนั้นเนี่ยเราจึงตัดสินใจเปลี่ยนเขาออกก่อนแล้วค่อยเป็นราฮิมทีหลังเราเป็นมืออาชีพ ขณะเดียวกันครับก็ มีบทสัมภาษณ์ของโปเชตติโน่พูดถึงการที่พาวเมอร์ให้บอลกับสเตอร์ลิงไปยิงจุดโทษนะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าพวกคุณทุกคนก็รู้ดีว่าหน้าที่นั้นเป็นของโคพาเมอร์แต่โคให้บอลกับไรฮีมผมคิดว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีมากแน่นอนมันมาจากตอนที่ทั้งคู่ยังอยู่ที่แมนซิตี้ เมื่อไรฮีมขอบอลไปยิงจุดโทษผมคิดว่าโคเป็นคนให้เองนะครับผมแน่ใจว่าพวกคุณสามารถเห็นได้จากทีวีแต่มันไม่ใช่ปัญหาครับโคก็ยิงพลาดได้ไรฮีมสเตอร์ลิงก็พลาดได้สำหรับผมการตัดสินใจเป็นของพวกเขาแน่นอนครับผมจะสนับสนุนการตัดสินใจของลูกทีมของผมในสนามเพื่อให้พวกเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นผมยินดีเสมอเมื่อเราเลือกที่จะตัดสินใจด้วยตัวเอง ขณะเดียวกันฮะก็ โปเชตติโน่ก็บอกว่าเรากำลังอยู่ในกระบวนการที่อยากทำให้แฟนๆของเรามีความสุขเราพยายามจะทำมันครับผมหวังว่าเราจะสร้างมันได้นับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนจบฤดูกาลเราจะสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อแฟนๆได้ผมไม่ได้ขอให้พวกเขาเชื่อในตัวผมนะครับพวกเขาต้องเชื่อในสโมสรเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าผมยังอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของสโมสรไม่ต้องเชื่อในตัวผมหรือเชื่อในตัวนักเตะแต่ต้องเชื่อในสโมสรเชื่อในสิ่งที่สโมสรกำลังทำหรือคิดว่าดีสำหรับสโมสรมันคือการที่ต้องเชื่อในทุกๆคนไม่ใช่แค่ผมนะครับอ่ะนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโปเชตติโน่ครับหลังเกมที่ทางเชลซีเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ไปได้นะครับนะก็เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะส่วนหลังเกมเนี่ยผมขออภัยนะที่ไลฟ์สั้นประมาณสิบห้านาทีเพราะว่าผมติดบรรยายเกม เอ ซี มิลานอยู่ด้วยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครับก็จะมาไลฟ์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครที่อยากจะสนับสนุนคอนเทนต์หรือสนับสนุนช่องสามารถ donate เข้ามาได้นะฮะจะเป็น Super Sticker Super Chat หรือ Super Thanks ก็ขอบคุณมากๆครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม DJPalm พสิทธิ์ครับตอนนี้ผมอยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดคุณเจชนาทิพย์คุณเจนเจนรบและคุณอินส์ชวัฒน์ วันนี้พวกเรามารวมตัวกันแบบนี้แน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆมาฝากคอบอลบอกเลยครับว่างานใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับคุณเจครับ
ใหญ่มาก ๆ ครับ สิงห์ World of Football Skill Challenge ค้นหาสุดยอดทีมจากทั่วประเทศนะครับ ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี
และเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ในแต่ละ Challenge สมาชิกทีมแต่ละคนจะมีโอกาสคนละห้าลูก
skill แรกนั่นคือ passing ทักษะการผ่านบอลไปยังจุดต่างๆ ภายในเวลา หกสิบ วินาที ซึ่งเราจะมีทั้งหมด ห้า เป้า แต่ละเป้าคะแนนจะแตกต่างกันออกไป Challenge ต่อไปคือ Shooting ทักษะการยิงประตู มีเวลาให้ หกสิบ วินาทีเหมือนกัน แต่ละเป้าจะมีคะแนนแตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน และ skill สุดท้าย Crossbar ทักษะความแม่นยำ เปิดบอลชนคานต้องแม่นมากๆ ซึ่งพอสมาชิกทีมแต่ละคนทำ Challenge ครบทั้งหมดแล้วนำคะแนนของทุกคนในทีมมารวมกันเพื่อจัดอันดับ Ranking โดยอันดับที่ หนึ่ง ถึง สิบหก ในแต่ละสนามจะได้เข้ารอบ Grand Final ต่อไป ส่วนในรอบ Grand Final เราจะทำการแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์และทำการแข่งจนได้ผู้ชนะเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซีพร้อมกับเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามในนัดปิดฤดูกาลอีกด้วยครับไหนๆวันนี้อยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดแล้วผมขอให้ทั้ง สาม คนสาธิต skill challenge ทั้ง สาม skill นี้ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ไปดูกันครับ skill ที่ หนึ่ง passing ทักษะการส่งบอลเข้าจุดต่างๆ skill ที่ สอง shooting ทักษะการยิงบอลนิ่ง และ skill สุดท้าย crossbar ทักษะความแม่นเปิดบอลชนคาน เพียงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสมัครกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิงห์ World of Football ครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ